กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจณัฐศักดิ์ศรีบานชื่น สังกัดหมู่สามหมวดหนึ่งกองร้อยที่สามเลขที่สี่สิบนะครับ วันนี้ จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ หรือชมสครับ กิจกรรมนี้นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไปลงพื้นที่ในชุมชนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาต้นเหตุภายในชุมชน เช่น ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมในชุมชน และเป็นการทำงานร่วมกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีวิธีการเจ็ดขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือวิธีการค้นหาแกนนำ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะไปลงพื้นที่เองเพื่อไปติดต่อหาผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน หรือผู้ที่มีแสดงความคิดเจตจำนงที่จะแก้ปัญหาต่างๆภายในชุมชนนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองจุดประกายความคิดนะครับ คือการนำเสนอไอเดียความรู้องค์ประกอบต่างๆ หรือการจัดการต่างๆ ของทั้งหมด โดยทางเจ้าหน้าที่และผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนหรือแกนนำจะแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ ขั้นตอนที่สามศึกษาพื้นฐานชุมชน ศึกษาสำรวจเกี่ยวกับชุมชนนะครับ อาทิเช่น จัดกิจกรรม หรือกิจกรรมต่างๆ หรือการประชุมภายในชุมชนนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้ที่มาประชุมได้แสดงความคิดเห็นต่างๆ ข้อมูลในชุมชน ว่ามีปัญหาตรงไหนบ้าง ควรจะแก้ปัญหาตรงไหนบ้าง ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ การวิเคราะห์ปัญหา การให้บุคคลในชุมชนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน เสนอปัญหาและข้อมูลบกพร่องต่างๆในชุมชนนะครับ เพื่อจะได้นำข้อมูลมาร่วมกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้แก้ปัญหาร่วมกัน ขั้นตอนที่ห้านะครับ การตัดสินใจและการกำหนดโครงการ เป็นขั้นตอนที่วางแผนโครงการโดยกำหนดขั้นตอนนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาก็คือจากผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชน และเจ้าหน้าที่จะร่วมกันแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนที่หกนำกิจกรรมสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนนี้จะเป็นการลงมือปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆนะครับ เพื่อให้เห็นถึงความตั้งใจและการเอาจริงเอาจังกับโครงการนี้ และเป็นเกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้นำชุมชนนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายติดตามประเมินผล เป็นขั้นตอนสุดท้ายของโครงการ เป็นการประเมินผลของ กิจกรรมผู้ที่ประเมินผลก็คือผู้ที่อยู่ในชุมชนนะครับ โดย จะแสดงความคิดเห็นว่า โครงการนี้ได้ผลจริงหรือไม่ ถ้าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้ว มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นต่างๆในชุมชน หรือแก้ปัญหาอาชญากรรมในชุมชนได้หรือไม่ ถ้าเกิดโครงการนี้มันดี จะรักษาและดำเนินการยังไงต่อ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ